ไม่ว่าจะเป็นแมวดำหรือแมวขาว ถ้าจับหนูได้ก็เป็นแมวที่ดี ประเทศที่เจริญแล้วไม่มีประเทศไหนใช้สองต่ำ ลองศึกษาประวัติศาสตร์ดูได้ อย่างประธานาธิบดีเหมาเจ๋อตุง ที่บริหารจีน 27-28 ปี จีนเลยเป็นประเทศที่จนและขี้เกียจที่สุด แต่เมื่อประธานาธิบดีเติ้งเสี่ยวผิงบริหารประเทศ 30 ปี จีนเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ โดยประธานาธิบดีเติ้งเสี่ยวผิง บอกไม่ว่าจะเป็นแมวดำหรือแมวขาว ถ้าจับหนูได้ก็เป็นแมวที่ดี และบอกว่าประเทศต้องไม่แบ่งเป็นสองพวก ซึ่งการบริหารของเติ้งเสี่ยวผิง ไม่ใช่ระบบสังคมนิยม แต่เป็นระบบนโยบายทุนนิยม โดยให้ทุกฝ่ายคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศไม่แบ่งแยกสี มองไปข้างหน้า ให้สามัคคีกัน ช่วยกันสร้างชาติ จนทำให้จีนกลายเป็นประเทศเปิด ส่งเสริมให้ทั่วโลกเข้าไปลงทุน ในปีหนึ่งมีการลงทุนในจีนถึง 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา จนทำให้จีนมีการเจริญเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว สำหรับประเทศไทยก็ถึงเวลาแล้ว ที่ไม่ว่าใครจะเป็นแมวดำหรือแมวขาว ถ้าจับหนูก็เป็นแมวที่ดี คนไทยต้องสามัคคีสมานฉันท์ ช่วยกันทำประโยชน์ให้กับประเทศ ซึ่งขณะนี้ไม่ถือว่าสาย เพราะการเงินการคลังของไทยยังมีความเข้มแข็ง โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร มีเงินอยู่ 4-5 แสนล้านบาท แต่กลับไม่ค่อยปล่อยให้เกษตรกรกู้ กลัวเงินว่าจะเป็นหนี้เสีย เพราะว่าราคาสินค้าเกษตรกรต่ำเกินไป ดังนั้นเมื่อมีความเสี่ยงสูงกำไรก็ต้องสูงด้วย แต่สำหรับสินค้าเกษตรกรไทยความเสี่ยงสูงแต่กำไรต่ำแล้ว อย่างนี้จะไม่ให้เป็นหนี้เสียได้อย่างไร ตอนที่เกษตรกรขาดทุนไม่มีใครพูด แต่ช่วงที่เกษตรกรจะมีกำไรกลับเข้าไปควบคุมราคา ทำเช่นนี้แล้วเกษตรกรจะไม่จนได้อย่างไร สุดท้ายเกษตรกรก็เลิกทำ เหลือแต่รายใหญ่ๆ ซึ่งในที่สุดก็คงอยู่ไม่ได้เหมือนกัน ก็ต้องเลิกทำเกษตรกรไปเหมือนกับฟิลิปปินส์ ที่วันนี้ต้องสั่งนำเข้าข้าวและสั่งซื้อไก่จากต่างประเทศ